สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่วงก่อนออกนะครับ อีก 3-4 วันข้างหน้านะครับ กับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาฟันธงแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขกันนะครับ 3 ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ เราไม่ต้องไปรอเลขล็อกนะครับ ไม่ต้องไปรอเลขกองสลาก เลขลับวงในนะครับ ไม่ต้องไปรอทั้งสิ้น เพราะ ไม่มีจริงนะครับผมแต่การคำนวณนะครับ เราคำนวณได้จริงและก็ถูกได้จริงแบบนี้ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ2ตัวล่างก็เช่นกันนะครับ ก็ ถูกได้จริงเช่นกัน นะครับ มาคิดเองทำเองนะครับ วิเคราะห์ด้วยตนเองได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ เราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ เลข 3 ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ถูกกันทุกคนเลยนะครับ ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นนะครับ ไม่ค่อยเก่ง วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ หลักร้อยจะเป็น 5 6 7 8 9 นะครับ 5 6 7 8 9 แล้วก็โครงสร้างตัวเลขจะเป็นแบบนี้ นะครับ มีทั้งหมด 15 คู่นะครับ อาจจะมากตัวหน่อยนะครับ เราชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แต่ทีนี้ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ เราสามารถตัดตัวเลขเหลือแค่ 3 ชุดตามตัวอย่างที่ผมได้ยกให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับ หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว และในกลุ่มนี้จะมีแค่ 3 ชุดที่เราดึงออกมานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคิดกันยังไง ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ เราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ 0918048123 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเองนะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้ ใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกัน เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขสรุปให้ไป ซื้อลอตเตอรี่ด้วย จะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับ นี่คือเลขงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ผมจะย้อนให้ดูสัก 2-3 งวดให้พอเข้าใจนะครับ ให้ทุกคนพอคิดเองได้ นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ออกไปแล้ววันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ 1 มีนาเราก็จดข้อมูลตามกองสลากออกมาแบบนี้ นะครับ มีไม่กี่จุดนะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้า 1 2 ท้าย 1 2 นะครับ เราพยายามเรียงให้ถูกต้องนะครับ ห้ามสลับกัน นะครับ 1 2 3 4 5 6 จุดนะครับ ใช้ในการคำนวณตัวเลข นะครับ ทีนี้ สูตรของเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับก็คือเลข5นั่นเอง นะครับใครที่ดูทุกงวดนะครับเลข5เราต้องตั้งทุกหลักเลยนะครับเป็นเลขนำโชคของเรา แล้วก็ตั้งบวกไว้ นะครับตำแหน่งเราใช้ตำแหน่งเดิมจุดเดิมนะครับที่เราจะมาบวกกับเลขนำโชคตัวนี้ นะครับหลักร้อยนะครับให้ทุกคนนะครับ หลักร้อยนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลัก10ครั้งที่2นะครับของเลขหน้า ตรงนี้นี่คือจุดแรกนะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับไปดูหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนะครับไปบวกกันหลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเองตรงนี้บวกกันนะครับ แบบนี้ หลักร้อยใช้จุดนี้ตลอดนะครับ ไปดูที่หลัก10บ้าง นะครับให้วงไปที่หลักร้อยครั้งที่1ของเลขหน้านะครับและอีกจุดหนึ่งไปดูที่เลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักร้อยหลัก10บวกกัน จำจุดไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้เราตั้งได้ทุกคนอยู่แล้วเป็นเลขนำโชคนะครับ หลักร้อยใช้จุดนี้ตลอดหลัก10ใช้จุดนี้ส่วนหลักหน่วยนะครับจุดแรกให้วงไปที่หลัก หมื่นรางวัลที่1แล้วก็หลักหน่วย2ตัวล่างไปบวกหลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า แบบนี้ นี่คือจุดที่เราต้องใช้ทุกงวดใช้จุดนี้ นะครับทุกงวดเลยนะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับใช้จุดนี้ไปเรื่อยๆได้ เลข4มาตั้งตรงนี้นะครับ8บวก4 12ก็มาตั้ง เลข6มาตั้งนะครับแล้วก็4บวก5ได้9ก็มาตั้งนะครับเลข2มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็9บวก6ได้15ก็มาตั้ง วิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับใครที่ดูทุกงวดนะครับก็คงจะพอจำได้นะครับ การบวกร้อยมาลัยนะครับให้บวกแบบนี้4บวก5จะได้9นะครับ5บวก2จะได้7บวกให้เหลือตัวเดียวก่อน ได้6แบบนี้ แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็น7เป็น8เป็น9แล้วก็เป็น0แบบนี้ นะครับยืดให้ครบ5ตัวนะครับ6บวก5 11คือ1 5บวก9 14นะครับ1บวก4ก็จะได้5 5เป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9แบบนี้5ตัวเช่นกัน หลักหน่วยบวกกันได้7นะครับบวกกันได้10คือ0นะครับได้เลข7 8 9 0 1แล้วก็2แบบนี้ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลัก10จะมี5ตัวนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับจะมี6ตัวจะมากกว่าตัวหนึ่ง นะครับถ้าเราจับคู่ทั้งหมดในหลายตัวนะครับ หลายตัวมากนะครับเราต้องตัดตัวเลขออกวิธีการตัดเราจะไปตัดตัวเลขที่เยอะกว่านะครับคือหลักหน่วยนั่นเองนะครับให้เราตั้งเลขนำโชค เลขนำโชคใช้ได้ทุกหลักเลยนะครับวิธีการตัด แบบนี้ เราไปดูที่หลักหน่วยนะครับวิธีการตัดให้ดูที่อันนี้สำคัญนะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับ คู่นี้บวกกัน หลักร้อยหลักสิบนั่นเองนะครับอย่างเช่นงวดนี้บวกกันได้16ให้มาบวกกับเลขนำโชค นะครับ พอบวกกันแล้วนะครับได้เท่ากับเลข11ก็คือ1นั่นเอง นะครับ เลข1ตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปเลือกหลักหน่วย6ตัวนี้ออกมานะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับเลข1เป็นเลขคี่นะครับให้ทุกคนเลือกเลขคี่ออกมา7 9 1แบบนี้ นะครับฟันธงไปที่หลักหน่วยเราตั้งรอเลยนะครับ7 9แล้วก็1แบบนี้ นะครับทีนี้เลขจะมี3คู่แบบนี้แหละเพราะว่าเราจะฟันธงหลักร้อยตัวเดียวหลัก10ตัวเดียวไปวางข้างหน้า นะครับ ตัวที่จะประบวกกับหลักร้อยตัวนี้เลขนำโชคนะครับก็คือเลข4นะครับส่วนหลัก10ก็จะเป็นเลข2นะครับ แล้วเราก็บวกกัน5บวก4จะเป็น9 9คู่กับ4นะครับให้ทุกคนบวกไป5แต้มนะครับ5บวก2ได้7นะครับ7คู่กับ2นะครับก็คือบวกไป5แต้ม ง่ายๆนะครับให้บวก5แต้ม วิธีการเลือกตัวเลขนะครับให้ทุกคนเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาเป็นตัวเด่นนะครับอย่างเช่นงวดนี้ เลข9ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียว นะครับทุกงวดจะมีตัวเดียว หลัก10จะเป็นเลข7นะครับเลข2จะไม่มีนะครับจะมีเลข7จะมีแค่ตัวเดียวเราก็นำ97ตัวนี้นะครับไปวางคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็น9 7แบบนี้9 7แล้วก็9 7แบบนี้ เลขมี3ชุดทุกงวด นะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ3ชุดน้อยมากนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1เราคิด30ธันวาออกวันที่17มกรานะครับงวดแรกของปีนะครับ979นะครับใครรับชมคลิปจากปีที่แล้วคงพอจำได้นะครับกับสูตรตัวนี้9 7แล้วก็9นี่คือตัวที่ถูกนะครับ979นั่นเอง นะครับงวดถัดไปนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมานะครับ979ใช้ข้อมูลรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้าเลขท้าย12 12แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็ตั้งเลข5เลขนำโชค นะครับเลข5ตั้งทุกหลักเลยนะครับ แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับตั้งบวกไว้ ตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการบวกนะครับใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลัก10ครั้งที่2เลขหน้าแล้วก็หลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายไปบวกหลักร้อยครั้งที่2นั่นเอง นะครับใช้จุดนี้ตลอดห้ามเปลี่ยนจุดนะครับการคำนวณเปลี่ยนจุดไม่ได้นะครับมันเป็นทางเดินของตัวเลขนะครับ เขาเรียกว่าเลขจุดขยันออกนั่นเองนะครับ ส่วนหลัก10นะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่1ของเลขหน้านั่นเองแล้วก็คู่นี้หลักร้อยหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1แล้วก็หลัก หน่วย2ตัวล่างไปบวกหลักร้อยครั้งที่2เลขหน้านะครับ เลข3มาตั้ง นะครับ1บวก6ได้7มาตั้ง นะครับเลข4มาตั้งนะครับ6บวก3ได้9คือตัวนี้นะครับ2จุดนี้นะครับผมจะบอกเอาไว้นะครับ2จุดนี้ที่บวกกันเราสามารถสลับกันได้นะครับเอา7ไว้หน้าก็ได้3ไว้หลังก็ได้ นะครับสลับกันได้นะครับเพราะผลลัพธ์จะออกเป็นตัวเดียวกันนะครับเลข0มาวางข้างหน้าหรือวางข้างหลังก็ได้ วางสลับกันได้แบบนี้ แล้วเราก็บวกร้อยมาลัย นะครับบวกร้อยมาลัยนะครับเหมือนเดิมนะครับ3บวก5จะได้8 5บวก7 12นะครับ8บวก2ได้10คือ0นะครับ0เป็น1เป็น2เป็น3แล้วก็เป็น4นี่จะเป็นหลักร้อย4บวก5จะได้9นี่ได้14นะครับบวกกันได้3 3เป็น4นะครับ4เป็น5เป็น6เป็น7นะครับนี่เป็นหลัก10 5ตัวนะครับ อันนี้5อันนี้บวกกันได้5นะครับ บวกได้10คือ0 1 2 3 4และก็5ส่วนหลักหน่วยจะมี6ตัวมากกว่าตัว1แค่นั้นเอง นะครับผม ทีนี้ วิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ตั้งเลข5ไว้ ตั้งเลข5ไว้นะครับเป็นเลขนำโชคของเรานั่นเองนะครับเราไปตัดที่หลักหน่วยก่อน วงไปที่หลักร้อยหลักสิบครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองบวกกันได้10ก็คือ0นะครับ แบบนี้ นะครับบวกกันก็จะได้เท่ากับเลข5นะครับเพราะฉะนั้นเลข5นี้เป็นเลขคี่นะครับ เราก็เลือกเลขคี่ออกมา1 3แล้วก็5นะครับมาวางรอได้เลยนะครับฟันธงไปที่หลักหน่วยนะครับ1 3แล้วก็5แบบนี้ นะครับทีนี้เราก็จะไปเลือกหลักร้อยหลักสิบกันนะครับดูแล้วว่าเราจะไปเลือกตัวไหนนะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับ งวดนี้หลักร้อยบวกกันได้5นะครับ หลักสิบบวกกันได้6นะครับแล้วเราก็บวกกันนะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับแล้วก็เพิ่มไป5แต้ม นะครับ5บวก6 11คือ1นะครับ แล้วก็เพิ่มไป5แต้มนะครับก็จะได้เลข6นั่นเอง เพิ่ม5ทุกครั้งนะครับ ตัวที่ซ้ำกันนะครับ เลข0นะครับฟันธงไปที่หลักร้อย เลข6นะครับฟันธงไปที่หลัก10นั่นเองเราก็นำ0 6ไปวางข้างหน้าแค่นั้นเอง0แล้วก็6 0แล้วก็6นะครับ0แล้วก็6นะครับเราก็ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน ถูกไม่ถูกออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคต นะครับ เราคำนวณจาก17มกราออกวันที่1กุมภานะครับ063นั่นเอง แบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับ063นะครับตัวที่ถูก นะครับ เห็นไหมครับตัวเลขจะเหลือแค่3ชุดทุกงวดนะครับแบบนี้แหละ แต่เราต้องรู้จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเหมือนคนอื่นเขาก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาหาผมได้ 0918048123 นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้นะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับไม่ได้ชักชวนแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันนะครับ ศึกษาเรียนรู้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นแต่ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองอยากได้เลขไปเสี่ยงโชคก็ติดต่อเข้ามาแอดไลน์เข้ามา จะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์โทรเช่นกันเบอร์นี้ นะครับสูตรที่ส่งให้นะครับจะเป็นแบบนี้แหละ นะครับคิดง่ายทำง่ายนะครับผมจะวงตำแหน่งไปให้ทุกจุดเลยนะครับ พร้อมกับจุดนี้ด้วยนะครับตัวไหนบวกกันมาวาง ตัวนี้สำคัญนะครับเลขจะเหลือแค่ตัวเดียวไปวางข้างหน้า กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับ เรามาดูงวดหน้ากันนะครับเดี๋ยวผมจะคิดวันที่16กุมภาให้เลยนะครับคิดจาก1กุมภานั่นเอง เราก็ตั้งเลข5นะครับทำเหมือนเดิมนะครับตั้งเลข5แล้วก็ตั้งบวกไว้ เป็นเลขนำโชคนะครับเลข5จุดเดิมนะครับคงพอจำได้นะครับทุกคน หลัก10ครั้งที่2เลขหน้านะครับหลักร้อยครั้งที่1ไปบวกหลักร้อยครั้งที่2นะครับเลขท้ายนั่นเอง นะครับฝั่งหลัก10นะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่1นะครับแล้วก็คู่นี้ หลักร้อยหลัก10ครั้งที่2เลขท้าย ฝั่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่1แล้วก็หลักหน่วย2ตัวล่างไปบวกหลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า นะครับแบบนี้ นะครับเลข5มาตั้ง นะครับมีปากกากระดาษก็เตรียมจดไว้นะครับนี่คือข้อมูลวันที่16กุมภาพันธ์นั่นเอง นะครับบวกกันได้9นะครับเลข0มาตั้งนะครับแล้วก็9บวก4ได้13นะครับ บวกร้อยมาลัยนะครับได้10คือ0ตัวนี้ได้5 0บวก5ก็จะได้5 5เป็น6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9จดไว้ได้เลยนะครับหลักร้อยวันที่1ไม่ใช่ครับวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ5 6 7 8 9นะครับหลัก10ก็จะเป็นเลข4นะครับจะเป็นเลข4บวกกันได้8 8เป็น9เป็น0เป็น1แล้วก็เป็น2นะครับนี่คือหลัก10จดไว้ดูได้ ส่วนหลักหน่วย0บวก5ได้5นะครับ5บวก3ได้8บวกกันได้3นะครับ3เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นะครับมีทั้งหมด6ตัวนั่นเอง เวลาไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ให้ติดไว้หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งนะครับน่าจะออกได้ หลักหน่วยเราจะเลือกตัวไหนดี นะครับหลักร้อยหลักสิบเช่นกันนะครับจะเลือกตัวไหนดีเราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง ตัวนี้บวกกันนะครับได้14นะครับนำมาวางบวกกับเลขนำโชคของเรา อย่างงวดนี้นะครับบวกกันได้9เพราะฉะนั้นนะครับเลข9ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับเป็นเลขคี่นั่นเองเราเลือกเลข3เลข5เลข7นะครับเรารู้ผลลัพธ์เลยนะครับหลักหน่วยจะเป็น3นะครับเป็น5แล้วก็เป็น7นั่นเองเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ ตัวเลขไหนมี3 5 7อยู่ข้างหลังหยิบได้เลยนะครับมีโอกาสไปลุ้นรางวัลได้เลยนะครับ ทีนี้ฝั่งหลักร้อยล่ะหลักสิบล่ะเราต้องรู้จุดนี้ นะครับ รู้จุดนี้ วิธีการคิดการคำนวณนะครับผมจะส่งไปให้นะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ อยากได้สูตรไปคิดเองอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ถูกทุกคนนะครับถูกทุกคน นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ 0918048123 นั่นเองเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับ หรือว่าใครอยากจะโทรก็โทรได้เช่นกันมาคุยกับผมได้ นะครับเรายินดีคำปรึกษาทุกท่าน นะครับสูตรที่ส่งให้นะครับจะมีคำอธิบายทุกตำแหน่งนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วย นะครับ เราจะเลือกตัวไหนนะครับ5 6 7 8 9มีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวนะครับหลัก10เช่นกันตัวนี้เป็นตัวที่ให้คำตอบได้ บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่ม5จะมีตัวหนึ่งที่เหมือนกันซ้ำกัน มาวางข้างหน้า นะครับแต่ถ้าเราจะไปเลือกทั้งหมด ก็ตามที่ผมจับคู่เอาไว้ให้นะครับ5 6 7 8 9หลักร้อย8 9 0 1 2 8 9 0 1 2หลัก10แล้วก็3 5 7ที่เราเลือกออกมาถ้าเราเลือกทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขลองพิจารณาดูนะครับ แบบนี้ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเข้าตวงมานะครับอยากรู้ว่า3ชุดคือตัวไหนก็ 0918048123 เบอร์ ID Line แล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองไปนั่งคำนวณด้วยตนเองงวดถัดๆไปก็ติดต่อเข้ามา เรายินดีคำแนะนำทุกท่านนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจ ให้ ไปคิดสูตรดีๆนะครับเลขสรุปแม่นๆให้ไปเสี่ยงโชคกันทุกงวดเลย นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับผม ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายนะครับต้องกล่าวว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับผมพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคิดนะครับ ว่าเราฟันธงตัวนี้นะครับเรามาดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับเรามาดูว่า16เนี่ยจะฟันธงตัวไหนนะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาที่ถูกกันนั่นเอง นะครับผม รอดูรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ